สวัสดีครับเพื่อนครับพี่กบอยู่ในแปลงทุเรียนแปลงหนึ่งอยู่ที่นายอามบริเวณตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับวัดซับยี่ลาเนาะเป็นแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีต้นทุเรียนนะมีขนาดประมาณสักสองปีกว่าๆสามปีสี่ปีแล้วก็มีแปลงใหญ่ต้นอยู่ข้างหลังนี้ก็ประมาณสักน่าจะสิบกว่าปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักเจ้าของนะฮะเจ้าของแปลงนี้นะที่ดูแลแปลงนี้เป็นใครเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเจ้าของสวนแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่
อ่าสวัสดีครับพี่กบสวัสดีครับพี่กบสวัสดีครับ
พี่โก พี่โก เนี่ยวันนั้นเคยไปเที่ยวสวนพี่กบด้วย
ใช่ใช่ขอบคุณมากก็ชวนพี่กบมาผมมาเที่ยวมาดูว่าเราทำอะไรกันได้บ้าง
ครับโอ้โหผมไม่เห็นสวนพี่โกนะ เนี่ยแปลงนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
<laughs> คืออย่างนี้เมื่อก่อนมันเป็นทุเรียนที่อยู่ในดงยางนะพี่กบเนาะที่พี่กบเห็นโคกพวกเนี้ย นี่คือพื้นเดิมที่ที่เป็นโคกขึ้นมาเอาดินเอาดินออก เพื่อเอาดินไปทำโคกที่อื่น
อืม
นะเพราะพื้นนั่นคือพื้นระดับเดิมเพราะแนวนี้คือต้นแถวนี้เป็นต้นยางหมดอะพี่
ยางพารา
ยางพาราแล้วก็
เป็นทุเรียนอยู่ในยางพารา
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าสภาพต้นนะก็ไม่ต้องพูดถึงนะผมให้พี่กบดูแล้วมันมันมันโตแข่งกับต้นยางชะลูดอย่างเดียว
อืม อ๋อ
นะแล้วก็เราก็พอเรายางออกเราก็ตัดยอดออก
อืม
แล้วก็มาฟื้นต้นใหม่
โอ้โห
นี่ก็นี่เข้าเข้าสู่ปีที่สี่ละ
คือพี่กบมาเห็นแล้วสวยนะ
สู่ปีที่สี่
สวยมากนะพี่
เหรอ
อืมในฐานะที่พี่กบก็ผ่านสวนชมสวนหลายแปลง
พี่ พี่กบดูที่พื้นดิมันดูใบดินี่มันทิ้งใบมา เนื่องจากการที่ ฉีดสารแปโคและกากโศก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใบจะต้องหนากว่านี้เยอะเลยพี่กบดูนี่ใบมันทิ้งมาเต็มโคนต้นเลย
นี่ขนาดใบ ใบโดนร่วงมาเยอะนะ
ใช่ร่วงร่วงเยอะเลย
แล้วตอนนี้ดอกก็มาแล้วนะพาดูดอกก่อน <laughs> อ่าตอนนี้ช่วงนาทีนี้เขาอวดดอกกันนะครับ
อ๋อ
เออนี่โอ้โหนี่ดอกมา แบบแบบนี้เกือบ
พี่กบลองมาดูต้นนี้
ไหน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็มีนะนี่ นะฮะดอกมารุ่นนี้แล้วครับ อืม นี่ฮะ นี่ฮะให้เพื่อนๆดูก่อนนะ คือพี่โกเนี่ย เดี๋ยวอยากจะรู้จังเลยพี่โกเนี่ยมีประสบการณ์ทำทุเรียนมากี่ปีครับพี่ อย่าว่าอย่างนี้กันเลยขอถามก่อน
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่นะฮะทานก็ให้ผมเข้ามาทำก็
ครั่บ
จริงๆมันห้าร้อยกว่าไร่
อืม
แล้วก็มันเป็นดงหนองน้ำมั่งเป็นสวนยางมั่งแล้วก็
อืม อืม
หน้าที่ผมก็คือแปลงทรัพย์สินเป็นทุนก็ขายทิ้ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมขายที่ป่าไปประมาณเกือบสี่ร้อยไร่ เหลืออีกร้อยไร่
อืม อ๋อตอนนี้ของที่เหลืออยู่ตอนนี้
ที่เหลืออยู่เพราะว่าผมเป็นคนชอบกินทุเรียน
อืม
ผมเลยปลูกทุเรียนเพื่อที่จะกินเอง แต่ปลูกเยอะไปหน่อยปลูกปลูกเป็นร้อยไร่
อ๋อ คือพอดีเจอแปลงนี้ก็เป็น
เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับผมให้ฝึกงานให้ฝึกงาน
ดั้งเดิมอยู่แล้วเป็น ไว้ฝึกงานของเราเอง
ไว้ฝึกงานค่ายใช่ครับผมเพราะว่าผมไม่มีความรู้พื้นฐานมาเลย นะครับมาจากกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นมามาก็มามามาเพื่อที่จะโละที่ดินแค่นั้นเองขายทิ้งแค่นั้นเอง
อืม อืม
นะแต่ว่าเป็นคนชอบกินทุเรียนอ่ะแค่นั้นเองพี่ก็เลยปลูกทุเรียนเพื่อที่จะกิน
พอดีมามีต้นต้นใหญ่เนี่ยดูสิโอ้โหแบบ คือ เนี่ย ดอกมาเต็มต้นเลยนะฮะ
ยังยังไม่ได้แต่งทิ้งนะฮะพี่กบกำลังจะแต่งออกเนี่ย
ดอก โอ
จะกำลังจะแต่งตัด
้
จัดจัดกลุ่มมาจัดกลุ่มมัน
อืม
นะเยอะเกินไปฮะเยอะเกินไปอย่างอย่างอย่างกิ่งเนี้ยเต็มที่ก็ลูกเดียว
อืม
นี่ช่วงนี้ก็ลูกช่วงนี้ก็ลูกสองลูกนะฮะไอ้นี่ซ้อนกันก็ไม่ได้ต้องเอาออกเลยฮะเนี่ยเนี่ยเอาออกเลยฮะซ้อนกันเนี่ย
อืม
เอาออกเลยฮะพี่กบเด็ดออกเลยเพราะมันมันไม่สามารถเก็บลูกได้
อืม
นะครับเนี่ยทิ้งเลยฮะเอาออกเลยนะฮะเนี่ย ทิ้งเลยนะครับ
คือพี่ได้ คือจากเดิมเนี่ย บริเวณนี้ต้นเก่าแก่ต้นดั้งเดิมตรงนี้เอ่อเริ่มจากฟื้นฟูใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มาทำตอนนี้สี่ปีใช่ไหมฮะ
สี่ปีแล้วฮะสี่ปีฟื้นมาสี่ปี
เออแล้วก็ แปลงนี้สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็ได้ผลมาสี่รอบแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ไม่ฮะรอบนี้เป็นรอบที่สาม
อ๋อรอบที่สาม
แต่แต่แต่ปีปีแรกได้ประมาณสามสิบลูก
อืม
ปีแรกได้สามสิบลูกเพราะว่ามัน
ปีที่สอง
ปีที่สองก็เยอะหน่อย
อ๋อปีที่แล้วเป็นไงบ้างแปลงนี้
เยอะหน่อย ปีปีที่สองผมได้ปีที่แล้วผมได้เก้าตัน
โอ้โห
นะ
คือพี่ทำเองเลย
สี่ อ่าสี่
กับลูกน้อง
กับอ่าครับผม
โอ
สี่ประมาณสี่สิบต้นสี่ห้าต้น
้ สี่สิบห้าต้น
สี่สี่ห้าต้น
สี่สิบห้าต้นไซส์ขนาดนี้ความห่างทุเรียนประมาณสิบ ประมาณสิบเมตร โอ้โหต้นใหญ่มาก
ครับมันมันเป็น
ปีนี้กับปีที่แล้วเอ่อออกดอกต่างกันมากไหม
ปีนี้ดอกผมเยอะกว่าปีแล้ว
ดีกว่าสมบูรณ์กว่า
เอ่อยังมันขั้นตอนมันดีกว่าฮะแล้วดอกมันเยอะกว่าดอกเยอะกว่าปีที่แล้วดอกเยอะกว่า
อืม อืม พี่มีความ
คือปีปีคือปีนี้ผมมีมีดอกทุกต้นน่ะ มีครบทุกต้นปีแล้วยังไม่ครบ
อืมประมาณ ประมาณสี่ห้าสิบต้นเนี่ยก็คือดอกทุกต้น
ครบหมด ครบหมดละครบหมดละแต่ว่าผมจะพอไม่พอแค่นั้นเองแต่ว่าแต่ว่าระดับระดับนี้ก็พอละพอละเพราะว่า
โอ้โห โอ้โห
ทำไม่ไหวละ ช่วงช่วงนี้ดอกยังไหลอยู่นะพี่กบยังยังมีดอกเล็กดอกน้อยออกมาอีกนะ
แล้ว อ๋อนะพี่มามาเรื่อยๆเลยเดินเดินไปเรื่อยๆเลยไม่ไม่ดูต้นเก่าแล้วขอดูต้นใหม่ๆมาเรื่อย
ครับ
พี่
ก็เก่าเหมือนกันอ๋อต้นอื่นนะต้นใหม่เปลี่ยนต้นนะไปดูต้นอื่น
เออต้นอื่นเปลี่ยนต้นดูหน่อย
เนี่ยพี่พี่พี่กบก็ดูเห็นไหมไล่มา
โอ้โห
เนี่ยที่พื้นที่ไรต้องเอาออกหมดแล้วพี่
โอ้โห
ยังไม่ได้เอาออกเลย
เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้พวกนี้ต้องเอาออกหมดนะเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดออกเนี่ยกำลังกำลังจะไล่ทำแล้วฮะ
อืม
เนี่ยกำลังจะไล่ทำแล้วก็ให้เหลือเหลือไว้ที่ข้างล่างมัน
พี่โกบอกว่าปีนี้คุยกันเมื่อสักครู่บอกว่าปีนี้ทำดอกยากเห็นบอกว่าหลายๆแปลงบริเวณนี้ทำดอกยาก
ปีนี้ยากปีนี้ยากยากมันมัน ลำบากนะพี่กบมันมันเป็นหลักตรรกะที่ต้องต้องคิดต้องคิดนะต้องใช้องค์ความองค์ความรู้แล้วก็คือผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่าทำมาก่อนไม่ใช่มีองค์ความรู้นะพี่กบแต่ว่าต้องต้องต้องขนขวายเปิดดูวิดีโอเปิดคลิปแล้วก็เรียนถามผู้ผู้รู้ผู้ที่ชำนาญ
อืม
ก็อย่างที่ผมเคยเรียนพี่กบไง
อืม
อ่าผมมีผู้ใหญ่ที่ เมตตาผมและให้ให้องค์ความรู้หมดเลยก็คือคุณสุเทพเนาะ
อืม
เจ้าของสายพันธุ์นวลทองจันทร์
อ๋อที่เคยเล่าเมื่อ
ที่เคยเล่าซึ่ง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 ทุกคนรู้จักในนามคุณพจน์นะฮะ
คลิปนู้น อืม
นะครับมีอะไรถามท่านหมด
อ๋อ
ท่านบอกทุกคำถามมีคำตอบ
โอ้โหนี่ถือว่าพี่ก็เรียนรู้จากอาจารย์
ก็ก็ก็ได้ท่านได้ท่านนะฮะคอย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 ให้องค์ความรู้นะฮะ
อืมเรียนรู้จากอาจารย์ที่ที่มีความรู้จริงๆเลยไม่หลงทาง
นะ ครับ ใช่ครับเพราะท่านท่านประสบการณ์มาสี่สิบห้าสิบปีฮะแล้วเป็นเซียนเลยฮะ
อืม
ของแท้เขาเรียกของแท้
เออ
<laughs> คนจันทร์ก็ของแท้
โอ้โห นี่ฮะ
เนี่ยพี่กบดูก็พอแล้วนี่ข้างล่างนะยังไม่ดูข้างบนนะฮะ
โอ้โห
ข้างบนต้องมีเยอะกว่าพี่กบถ่ายดูข้างบนนี่
ครับดูเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยครับดูเนี่ย
ดูนี่โอ้ย
คือดอกมาดีมากสมบูรณ์ด้วยนะใบดีนะครับอืมแล้วโอ้โห
จังหวะสำคัญนะพี่กบจังหวะสำคัญที่เขาบอกว่ารถมาแล้วต้องขึ้นให้ทันตรงนั้นแหละครับ
ร่มรื่น อืม
ตรงนั้นละรถรถมาแล้วถ้าขึ้นไม่ทันก็รอเที่ยวหน้ารอไปรอมาก็บอกว่าหมดแล้วคิวหมดแล้ว พี่กบจะเห็นว่ามันดอกบานมีดอกบานนะฮะเนี่ยมีดอกบานแล้วหางแย่แล้ว
ดอกดอกบานมาแล้ว
อ่ามีบานแล้วนี่ต้นนี้บานแล้วฮะ
อือหือ
ต้นนี้บานบานบานเยอะอยู่
เยอะนะ
ครับแต่ว่า จำนวนนี่ก็ไม่พอไม่พอลงหรอกฮะอันนี้เก็บไว้กินเองครับพี่เก็บไว้ให้ผู้ใหญ่กิน
อ่ะ ตรงนี้แล้วกันพี่ไม่เดินแล้วขอคุยก่อน
<laughs>
พี่
เดี๋ยวนี้ไปดูให้หมดอ่ะมาดูอีกหน่อยมาดูอีกหน่อยแหมมาต้องทีแล้วดูให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ไหน โอ้โห
มันมันอย่างน้อยพี่กบเราก็จะได้พี่กบเห็นพี่กบก็ให้ให้ให้คำติชมผมเนี่ยผมก็จะรู้ว่าดีไม่ดีผมก็เกิดกำลังใจขึ้นมาบ้างพี่กบอ่ะดูดูต้นนี้ต้นหนึ่งพี่กบดูพี่
เยอะ เออ โอ้โห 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 นะคุณเพื่อนครับก็ <laughs> ดีมากเลยพี่เขายินดีให้พาชมนะครับเพื่อนดูดิ
อันนี้อันนี้ผมแต่งดอกแล้วนะฮะแต่งกลุ่มแล้วฮะแต่เดี๋ยวแต่งอีกทีหนึ่ง้
โอ โอ้โห
แต่งอีกทีหนึ่งฮะเนี่ยจะบานละ อีกประมาณสักไม่เกินสองสิบวันก็บานแล้วฮะพี่
เออ โอ้โหดอกมาทั้ง ทั้งต้นเลยนะครับเพื่อน
พี่กบดู อ่า
ๆโอ้โห
นี่นี่แต่งแล้วพี่กบเจนเป็นชุดกลุ่ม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 แล้วแต่ว่าปลายปลายยังไม่ค่อยเด็ดออกนะฮะเดี๋ยวต้องเด็ดออกอีกที
อื ม
เนี่ยพี่กบพี่กบโทษนะพี่กบดูอย่างเงี้ย พี่กบดูอย่างเงี้ยโทษนะ เนี่ยผมจะให้ดูว่ามันมันมาอีกแล้ว นะฮะ เนี่ยผมผมเนี่ยเนี่ยเอาอย่างฮะ
ครับ
เนี่ยพี่พี่กบดูเห็นไหมมันมาอีกแล้วเห็นไหมฮะดอกมันมาอีกแล้วตรงช่วงนี้นะฮะเนี่ยเราเด็ดออกแล้วเนี่ยนี่ก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอามาอีกแล้วครับ
อืม อืมอืม
เนี่ย
ดอกมา
มาอีกแล้วมันไหลมาอีกแล้ว ครับครับ
เออ
นี่พี่กบดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยครับพี่กบครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูตรงนี้มันมาแล้ว เห็นไหมฮะมาอีกแล้วเห็นไหมฮะ มาอีกแล้ว
โอ้
ก็อาจจะเก็บไว้เป็นรุ่นหลังก็ได้
ครับ
ไว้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 หลังจากที่ตัดแล้วเหลือสักติดต้นสักห้าลูกสิบลูกไว้กินต่อ
ครับ
ครับ
อืม โอ้โหนี่นะฮะ
เพราะปีนี้เสียดายดอกฮะ
คือเมื่อก่อนตอนที่มาปีแรกเลยตอนได้แปลงนี้มานะครับผมเห็นภาพพี่ให้ผมดูแล้วโอ้โหมันมันโซมมากเลยทุเรียนไม่ไม่มีเขาเรียกว่า
มันก็เป็นมันเป็นหนองน้ำนะครับแล้วมันเป็นป่านะครับเป็นเป็นป่าหนองน้ำนะครับนะครับเพราะเรามาทำใหม่
อืม ครับ
นะพื้นที่ตรงนี้เป็นหนองน้ำตรงนั้นละพี่กบ
อ่า ครับ
ครับก็ขุดบ่อแล้วดินบ่อมาถมนะครับดินบ่อมาถม
แล้วแปลงนี้นะล็อกนี้พี่ ฟื้นฟูหรือทำตั้งแต่เริ่มต้นทำใบมาพี่ดูแลยังไงครับ
อ๋อ
ตั้งแต่แรกแล้วดู
ก็ว่าอย่างนี้นะพี่กบนะคือความที่ไม่มีองค์ความรู้พื้นฐานมาก่อนนะพี่กบ
ของ ครับ ครับ
ก็ว่ากันวันนั้นเลยใส่ปุ๋ยไปใส่ยาไปฉีดยาไปใส่ไปเรื่อยไม่ดีก็เปลี่ยนยาไม่ดีก็เปลี่ยนยาแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องการใบเพราะฉะนั้นทุกใบทุกรอบต้องเก็บให้หมด
อ๋อ อ่า
เพราะฉะนั้นต้องฉีดยาบ่อยมากเพื่อที่จะเก็บใบหมด
เพลี้ยพวกแมลงพวกอะไรต้องเอาให้อยู่
ใช่ใช่ครับต้องฉีดยาเพราะต้องเพราะต้องเอาทุกรอบต้องใบต้องไม่เสียเพราะว่าเรารู้ว่าต้นเรามันไม่ใบมันไม่มีเลยอะนะฮะ
อืม อ่า
ครับใบมันหลงเหลงเลยฮะครับ
อืม
ครับ
เอ่อ ปุ๋ยเนี่ยพี่เน้นเอ่อใช้
อันนี้ก็ปลูกแซมมาใหม่
ทางดินเนี่ยใช้
ผม
เนี่ย
ผมจะใช้ผมจะใช้ทางใบเป็นส่วนใหญ่พี่
สูตรไหนฮะ ทางใบเป็นส่วนใหญ่
ครับครับผมก็ส่วนทางดินผมก็เป็นปุ๋ยที่ผม ใช้แม่ปุ๋ยมาผสมเอง
อ๋อผสมแม่ปุ๋ยเอง
ก็เป็นเป็นปุ๋ยสั่งตัดไงที่เขาใช้ว่าปุ๋ยสั่งตัดไง
ครับครับ
ครับก็คือเป็นเป็นปุ๋ยล้วนๆเลยไม่ไม่มีไม่มีเม็ดเม็ดเม็ดปั้นเม็ดฟิลเลอร์อะไรไม่มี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 
อืมอืมไม่มีฟิลเลอร์ อ๋อ
ผมเป็นเม็ดปุ๋ยล้วนแล้วก็ผมก็ไปหาซื้อปุ๋ยหมักดีๆ
อืม
ปุ๋ยหมักแท้นะของแท้นะแล้วก็เอามาใส่
อืมอืม คือผสมคลุกกัน
ไม่ใส่คนละเที่ยวได้เลย
ใส่คนละเที่ยว
ใส่คนละเที่ยวเลยพี่ใส่คนละเที่ยวเลย
อืม อ่ะสลับกันยังไงถ้าใส่คนละเที่ยวแบบนี้
ก็ก็ไม่ฮะพอใส่ปุ๋ยนั่นปุ๊บก็ใส่ตัวนี้ตามหลังไปเลย
อ๋อไม่ไม่ต้องเว้นระยะ
ครับไม่ต้องก็เหมือนเหมือนเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นผมผมมีเป็นปุ๋ย
ไปด้วยกัน
แท้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแต่ผมของแท้เลย
อ่า ใช่
ของแท้เลยใช่ไหมแล้วเคมีผมเต็มเลยปุ๋ยเต็มเลย
อ๋อ เต็มเลย
เต็มเลยสมมุติผมใช้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดทำใบใช่ไหมฮะผมก็ทำยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อืม
อินทรีย์เข้าไป
อ๋อ
ปุ๋ยหมักเข้าไปแล้วผมจะใส่เท่าไหร่ก็ได้
พี่ เดี๋ยวพี่กบขอเดี๋ยวไปดูตรงที่มีแสงนิดนึงนะ
ผมจะถ่ายนี่ก็ได้
นี่นี่นี่
นี่อ่ะผมดู
ก็เนี่ยฮะก็ถ่ายรวมๆเนาะก็พี่กบพี่กบเห็นว่ามาดีมากเลยทุกต้นเลยนะเพื่อนครับ นะแต่ละต้นเนี่ยดอกมาดีมากๆนะ
ต้นต้นนี้น้อยต้นนี้น้อยครับพี่แต่ก็มีต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ครับ
อ๋อต้นนี้
น้อยครับแต่ว่าเดี๋ยวพอมันบานก็ก็ก็พอเลยฮะ
พอต้น
พอต้นนะเดี๋ยวมันบานก็พอต้น
บางที ไม่ต้องการเยอะหรอกครับ
ครับครับเอาเอาแค่พอต้นฮะ
เพราะว่า ต้นนี้เราต้องการแค่ร้อยลูก
มันไม่ถึงพี่ ผมผมผม
<laughs>
ผม พี่พี่กบไปดูมามาดูต้นนี้ดีกว่าที่ผมโดนที่ผมโดนคนขี้เมาแต่งขาตั้งแต่เป็นเหยียดตินหนู
โอ้ อ๋อ
ผมผมไม่ผมว่าเขาเก็บเฉพาะปลายกิ่งก็เด็ดตินเหยียดตินหนูผมบอกตัดกลุ่มให้เรียบร้อยเลยต้นนี้ฮะ
แล้ว เอา แล้วดีไหมล่ะพี่ดีไหม
มันก็ก็ใจหายไง
เออใจหายแล้วดีไหมพี่
ใจหายแต่ว่าแต่ว่าตอนมันก็พอพอพอดอกมันโตปุ๊บมันก็มันก็เป็นกลุ่มเรียบร้อยเห็นไหมฮะมันเป็นกลุ่มเรียบร้อย
สรุปแล้วก็ไม่เสียหายเนาะ
มันก็ไม่ถึงกับเลวร้ายครับก็คุณพี่ดูข้างบนก็ยังเต็มเลยนะ
โอ้ โอ้ยังเต็มอยู่เลย
นั่นเขาเด็ดเขาเด็ดมาตั้งแต่เหยียดตีนหนูนะ
โอ้เพื่อนๆนี่คือนี่คือตัวอย่าง
เนี่ยเนี่ยพี่ดู พี่ดูเหยียดเหยียดเด็ดมาตั้งแต่เหยียดตีนหนูเลย
ก็ไม่เสียหายเพื่อนครับ
แต่มันใจหายไงพี่ผมมันมันมันเสี่ยงเกินไป
เออแต่
มันเสี่ยงเกินไป
แล้วดอก แล้วดอกก็ ก็อยู่ดีมากเลย
ก็อยู่ก็อยู่ก็อยู่
เอออยู่ดีมากไม่ร่วงไม่อะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ดูเนี่ยเนี่ยกลุ่มพวกนี้โดนโดนโดนแต่งตั้งแต่เป็นตีนหนูนะ
ครับ อ๋อ
ตั้งแต่เป็นอย่างเงี้ยพี่ตั้งแต่เป็นอย่างเงี้ยฮะ
เออ เออ
ตั้งแต่เป็นอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวมาขอแสงนิดหนึ่งพี่นะเชิญมาทางนี้นิดหนึ่งนะพี่กบก็อยากจะทำเป็นแนวสื่อคือพี่เขาอะไม่ใช่ว่าเซียนหรือมืออาชีพทำทุเรียนมาแต่ว่าผมประทับใจเรื่องหนึ่งพี่เขาเรียนรู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องครับแล้วก็ผมอยู่กับมันตลอดฮะอยู่ตลอดเลยไม่ได้ไปไหนเลยฮะสี่ปีนี่อยู่มันตลอดฮะเพราะว่ามันพลิกทุกวันนะ
ครับ อืม อืม
ดอกก็ดีน้ำก็ดีเนี่ยนะต้องพลิกทุกวัน
อืม
ผมจากจากเมื่อวานผมปกติผมให้น้ำช่วงมีดอกผมให้สามสิบนาทีทุกวัน
อืม
วันนี้ให้ไม่ไม่พอแล้วผมให้เป็นชั่วโมงเลย
อ๋อตอนนี้เราให้
วันนี้ชั่วโมงเลย นะวันนี้ให้ชั่วโมงครึ่งเลยฮะนี่วันนี้ชั่วโมงครึ่งเลยฮะพี่กบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีว่าว่าดอกมีปัญหาไหมถ้าไม่มีปัญหาผมก็ต้องให้น้ำอีกเพราะว่าผมต้องการให้ใบมันออกใบมันไม่ยอมออก
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้พอใบไม่ออกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปออกช่วงไอ้ไข่นกหางแย้เดือดร้อนพี่
อืม อื
ใช่ไหมฮะต้องไปบล็อกใบกันตอนนั้นอีกใช่ไหมฮะ
ม คือ ต้องการให้
พี่พี่ดูเห็นไหมนี่โดน sunburn เนี่ย นี่ sunburn
อ๋อ
เพราะแดดนี่เปี้ยงเลยพี่ดูแดดเปี้ยงเลยเนี่ย
ครับ ไม่
เห็นไหม
มีบ้าง
ครับ
นะมีบ้าง
มันมันก็พยายามหา
ครับ
หาหาตัว ตัวเคมีตัวไหนที่มาช่วยในการที่ชะงักมันเนี่ยฮะ
ครับ
พวกสารเคลือบต่างๆก็พยายามหาทดลองดู นะครับนะครับก็มีบริษัท
คือตรงไหนที่โดนแดดจังๆจังๆนะมันมีบ้างแต่ว่าต้นต้นไหนที่เขามีร่มเงาของต้นอื่นไม่เป็น
โดนโดน ใช่ใช่บางมันก็ช่วยได้
ไม่เป็นนะ
อ่ามันก็ช่วยได้พี่
อันนี้ก็คือหมายความว่าคือถ้าทุเรียนมีร่มเงาช่วยบ้างเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับมันช่วยได้ใช่ใช่ช่วยได้
ซันเบิร์นเขาไม่เกิดเลยแต่ต้นนี้เขาเจอแดดจังๆ
โดนโดนเต็มฮะโดนเต็มเลยโดนเต็มเต็มเลยเห็นไหมฮะโดนเต็มเต็มเลย
เต็มๆอ๋อ เออ นะฮะ แต่นอกนอกจากเอ่อเรื่องปุ๋ยเรื่องแมลงนะฮะ
นี่ ครับ
เอ่อแล้ว พี่ทำอะไรมาบ้างอะก่อนนั้นสะสมอาหารพี่
ผมผมผมอย่างเงี้ย
ทำยังไงฮะ
ผมอย่างเงี้ย เอาเอาเอาตอนบำรุงใบก่อนนะฮะ
ครับครับบำรุงใบก่อน
เอ่อ ก็ผมก็ซื้อสาหร่ายมาเป็นกระสอบเลย
อ๋อ
สาหร่ายเขียว
สไลด์สไลด์
ครับ สาหร่ายเขียวนะฮะ
ครับ
ก็อะมิโนก็ซื้อมาเป็นกระสอบ แล้วก็มา
อืม
ตักชั่ง
ช่าง
ใช้เลย
แล้วผสมแล้วพ่นทางใบเลย
พ่นทางใบเลยฮะพ่นทางใบแล้วก็แต่ว่าพวกกลุ่มธาตุรองธาตุเสริมก็ มีหลายบริษัท
อืม
ขายก็ไปซื้อเข้ามานะครับแต่อะมิโนกับสาหร่ายซึ่งเป็นตัวที่กระตุ้นสร้างใบนะฮะ
อืม สาหร่าย พื้นฐาน
นะฮะพื้นฐานก็ก็อันนี้ก็ซื้อมาเป็นกระสอบเลยก็มันมันก็ประหยัดเงิน
อืม
นะครับประหยัดเงินประหยัด
อืม เพราะว่าจำนวนเนี่ยไม่ใช่แค่แปลงห้าสิบต้นแปลงนี้นะคือของพี่เนี่ยที่มีอีกประมาณหลายหลายเป็นพันต้น
อ่าใช้ใช้ใช้เดียวใช้เดียวสูตรเดียวกันหมดเลยฮะใช้ทำใบสูตรเดียวกันหมดเลยฮะแล้วก็
ครับ ของพี่เขา
ปุ๋ยปุ๋ยเคมีก็ทำทำสิบสองสามสามมั่งยี่ห้าเจ็ดเจ็ดมั่งแล้วแต่
เอ่อทำสูตรผสมเองแม่ปุ๋ย
อ่าผสมเองแล้วก็ครับแล้วก็หาซื้อปุ๋ยหมักมาใช้
ปุ๋ยหมัก
ครับปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใช่อินทรีย์เคมีนะเป็นอินทรีย์
อินทรีย์
ก็คือทำอินทรีย์ล้วนๆครับผมก็ดูว่าเขาเขาใช้ตัวไหนมาทำเป็นปุ๋ยหมัก
ล้วนๆอ๋อ เออ
กากอะไรมั่งกากมันกากอะไรกากชันอ้อยอะไรก็ดูจากนั้น
มันดีไหมพี่ปุ๋ยอินทรีย์
คือมันจริงๆแล้วผมคิดว่าตัวตัวเนื้อปุ๋ยเนี่ยไม่น่ามีเยอะ
อืม
แต่ผมก็ต้องการ ตัวอินทรีย์วัตถุเพื่อที่จะให้มาเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์
อินทรีย์วัตถุ อู้สุดยอด
แล้วก็มันทำให้ดินร่วนซุยเพื่อที่จะเวลารากออกมามันออกมาข้างบนคือรากทุเรียนมันเป็นรากอากาศอยู่แล้วรากดินที่เขาบอกรากดินตะขาบรากอากาศมันออกมาข้างบนทั้งนั้นนะพี่
อืม
มันไม่ได้อยู่ลงไป ฟุตหนึ่งหรือห้าสิบเซนไม่อะมันอยู่ข้างบนนี่แหละคืบเดียวนี่แหละตรงนั้นแหละรากตรงนั้นเลยฮะ
อืม อืม คือจุลินทรีย์เป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ใบพี่จะเห็นว่าใบมุ้งใบไม้อะไรผมไม่ไม่หยิบออกเลยไม่กวาดเลย
อืม
ผมไม่กวาดเตียนเลยไม่กวาดเตียนเลย
พี่
ผมไม่กวาดเตียนเลยฮะผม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 ให้มันหมกอยู่ตรงนั้นนะและตัวนั้นเป็นที่ตัวที่จะรักษาความชื้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็เป็นตัวที่จะเป็นที่อยู่เกิดของรากใหม่
อืม
นะครับแล้วแล้วโดยเฉพาะอากาศอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ไก่กักโศก หลับ
พี่ไม่ได้กักโศกเลย
ผมกักนะฮะแต่ผมผมกักช่วงกระบวนรถเที่ยวสุดท้าย
อ๋อ อ๋อกักกี่วัน
ผมกักไปผมเผลอกักไปเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
จริงๆนานไปเพราะผมไม่อยู่ช่วงนั้น ผมกะว่าไม่เป็นไรไม่น่าไม่น่าเสียหายกลับมาอีกทีใบในร่วงหมดเลย
อ๋อ แล้ว พี่โฉบสาร
ผมโฉบไปใช้สองลิตรน้ำพันลิตร
อัตรา สองลิตรน้ำพันลิตร
อ่ะสองขวดสองขวดสองลิตรน้ำพันลิตรโฉบครั้งเดียวพอ
อืม อืม ครั้งเดียว
ครั้งเดียวฮะครั้งเดียวจริงๆผมไม่เคยทำนะผมลองทำทดลองทำปีนี้ปีแรก
อืม เอ่อ
เพราะว่าผมกลัวต้นมันจะมีปัญหาก็เลยไม่กล้าทำแต่ปีนี้ลองดู
อืม ลองดู
จะได้หัดทำมั่ง
ได้ผลไหม
ก็ก็เห็นที่ดอกมาเนี่ยยังไม่หยุดเลย
พอใจ เออคือคือ
ยังไม่หยุดเลย
การโฉบสารถ้าทำแบบถูกต้องได้จังหวะช่วงเวลามัน
ต้องต้องจังหวะสำคัญพี่ต้องต้องได้จังหวะจริงๆครับ
ถ้าโฉบ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเว็บ
อืม
การพยากรณ์อากาศ
ใช่
มันบอกไอโซบาจะลงมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่นั่นคืออากาศหนาวจะลงมาต้องจับเลยต้องเอาให้อยู่เลย
อืม
นะถ้ามันบอกว่าอีกสองอาทิตย์มาเนี่ยนะกำลังมาอีกสองอาทิตย์มาถึงนะพี่ต้องเตรียมต้นเลย
อืม
แล้วเล่นเที่ยวกระบวนนั้นเลย
อ๋อเขา
นะฮะเที่ยวแรกผมไม่ทันเพราะเที่ยวแรกผมมันใบมันมันมันเพิ่งจะเพสลาด
ไม่ได้ ไม่ได้
ผมมาได้เที่ยวสอง
เอ่อพี่พี่โฉบตอนช่วงช่วงไหนที่ผ่านมา
ผมผมโฉบไปประมาณเดือน เดือนพฤศจิกาเอง
อ๋อ
ปรับต้นพฤศจิกาปลายปลายตุลาต้นพฤศจิกาเอง้
ต้นพฤ โอ
ใช่ไหมฮะ
ถือว่าจังหวะดีมากเลย
จังหวะผมโฉบผมโฉบปุ๊บประมาณสิบสิบห้าวันยี่สิบวันก็ออกดอกเลย
ครั้งเดียวจบเลย อืม
ไม่ไม่ไม่รอเพราะมันไม่มีโอกาสตอนนั้นที่ผมไม่ได้โฉบเพราะว่าใบมันยังไม่เพสลาด
อืม
นะฮะผมเพิ่งเป็นใบใบชุดชุดสองเพิ่งมามันยังไม่เพสลาดก็เลยต้องรอ
ครับ
รอให้ใบมันเพสลาดก่อน
อืมแล้ว
นะ
แล้วการการ กักแล้วทีนี้เรามากระแทกน้ำแบบไหนยังไงฮะ
ไม่กะไม่ไม่กระแทกฮะ
อืม
ค่อยๆอ่อย
ค่อยๆอ่อย
ค่อยๆอ่อยค่อยๆอ่อยค่อยๆอ่อยเพราะว่า
อ่า
เขาบอกบางทีกระแทกน้ำเดี๋ยวใบมันร่วงอีกก็มันร่วงแล้วอะ
ครับ ร่วงแล้ว
มันร่วงแล้วเดี๋ยวร่วงอีก
พี่ออยแบบไหนฮะ
ก็อ่อยแบบว่าเขาบอกว่าให้อยู่ในรัศมีของ ไอ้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 ไม่ผมก็อ่าประมาณนั้นแหละฮะประมาณนั้นคือไม่เปิดเวียงออกนอก
ทรงพุ่ม อืม
ไม่เปิดเวียงนอกก็อ่อยมั่งอะไรมั่งก็ดูใบด้วยครับพี่
ดูใบ
ดูใบว่า ใบมัน มันสลดแค่ไหนมันแห้งแค่ไหน
อืม
นะครับนะครับไอ้ที่ขาวๆนี่ก็คือพวกไอ้ยาลา
อ๋อคือ
ยาลาแต่พี่กบ
ของพี่มีปัญหาอ่าพวกไรแดงพวกอะไรนะ
พี่พี่กบจะเห็นว่าใบใบตอนนี้มันเริ่มกลับมามันละเห็นไหมฮะ
เออ
ตอนแรกมันจะหม่นเลยตอนที่มันช่วงดอกออกตอนนี้มันมันละพี่ดู
ครับ
นั่นมันมันใบมันเริ่มฟื้นละ มันเริ่มฟื้นละ
พี่เจอปัญหาพวกไรแดงพวกอะไรไหม
ผมฉีดกันไว้ละฉีดกันไว้ฉีดกันไว้ต้องฉีดกันเพราะเราไม่รู้มันลงเมื่อไหร่แล้วก็ปัญหาคือเราไม่อยากเสียใบอีก
อืม อืม อืมไรแดงพี่ฉีดกันแบบไหน
เพราะ ก็ฉีดกันไว้ล่วงหน้าเลยพี่
กี่วันก่อนเมื่อไหร่ยังไงครับพี่
ยาลาเนี่ย ก็ ก็ฉีดมันแทบจะทุกเที่ยวเลยไม่รู้มาเมื่อไหร่
อ๋อคือใส่ กันไว้ตลอด
คืออย่างคืออย่างนี้คืออย่างนี้คือคือคือผมไม่ได้คิดถึงต้นทุนเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าทุเรียนโรงก็รุ่นนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบเนาะ
อืมอืม
ก็พี่คิดดูดิว่าแล้วไปเสีย พูดง่ายๆที่เขาบอกแกงอย่าเสียดายพริกอะแกงเนื้ออย่าเสียดายพริกอะ
คือ คือ ตอนนี้ต้องต้องแลก
ต้องไม่ใช่คือคือเราเรียนรู้อะเพราะฉะนั้นเราถือว่ามันเป็นค่าวิชา
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าเราได้ผลผลิตด้วยได้คืนมาด้วย
อืม อืม
นะครับเราได้คืนเพราะฉะนั้นอันไหนที่ยาที่จำเป็นต้องใช้ต้องต้องใช้เพราะว่า
ครับ
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ถ้าพลาดไปปุ๊บเสียดายถ้าเราไปเสียดายยานะ
ครับ
กลัวไปอยากประหยัดนะเราเราไปพลาดนะ
อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปเอาจากลูกคืน
ครับ ครับ
นะครับจากเอาผลผลผลิตคืนผมคิดว่าอย่างนั้น
ใช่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  เนี่ย
นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้พี่กบมาดูนะผมจะแต่งขาดเลยนะ
ดู ครับ
ผมจะแต่งขาดเลยเพราะผมจะเอาทรง
อืม
เอ บี เลยไม่มีไม่มีตกไซส์เลย
อืม
เพราะผมรู้เลยว่าถ้าทำดีๆนะดอกไม่ไม่ลูกไม่ร่วงหรอกฮะพี่กบ
อ่า
ถ้าบำรุงดีๆลูกไม่ร่วงนะเพราะฉะนั้นปีผมผมอยากให้พี่กบดูต้นนี้ขึ้นตั้งแต่แต่งขาดตั้งแต่เหยียดตีนหนูนะ
ครับ ครับ
นี่นี่นี่คือของปีแล้ว
อืม
ร้อยลูก
อ๋อ
แล้วก็แต่งเหลือเก้าสี่ลูกตอนวันที่ยี่สิบสองเดือนสาม
อ๋อ
ปีที่แล้วปีที่แล้วที่ต้องแต่งออกเพราะว่า ลูกมันไม่ไม่ขยายไม่เบ่ง
ครับ
แต่งเหลือเก้าสี่แล้วก็ยังเบ่งไม่เท่าไหร่สรุปแล้วปีที่แล้วอากาศร้อนจัดแห้งแล้งก็เลยลูกไม่เบ่งปีนี้เป็นเหมือนเดิม
อืม ครับ อืม
เป็นเหมือนเดิมก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำก็หมดแล้วเนี่ยพี่กบเพราะฝนไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละน้ำหมดละเดี๋ยวน้ำหมดละเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็เบ่งยากอีกเพราะฉะนั้นผมจะแต่งขาดตั้งแต่ระยะก่อนขึ้นไก่ไข่เลยผมก็ขาดเลย
อื
ผมจะขาดผมไม่เอาอย่างนี้แล้วสมมติว่าต้นนี้เก้าปีแล้วเก้าสี่ปีนี้ผมจะลดเหลือแปดสิบพอ
ม อ๋อ
แล้วผมจะแบ่งช่วงผมจะแบ่งช่วงระยะนั้นนะนะก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาเนี่ยฮะให้มันเป็นไอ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 เขาเรียกว่าเป็นไอ เป็นไอทรงไอไออะไรอ่ะอืมก่อนเลยเลยไอขวดโค้กให้ได้
อืมอืม
ผมต้องไปขวดโค้กสี่ห้าวันผมต้องเป็นขวดโค้กให้ได้
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วแล้วผมจะไปเลยไปไปไกลเลยมันจะมันจะลูกมันจะไปเร็วเลย
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำอย่างนั้นผมจะลองทำเนี่ยพี่กบดูเนี่ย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 ดูใบมันดิเห็นไหมดูไซส์ใบมันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
สวยสวยนะสวยทั้งแปลงเลย
นี่นี่ นี่ นี่ปุ๋ยสั่งตัด
เออสวยทั้งแปลงเลย
ใช้ได้อะไม่แล้ว
ประหยัดก็ประหยัดไหมพี่
ผมผมผม ผมผมไม่มีดินเหนียวอะ
เออคือคือมันประหยัดนะเนาะ
ผมไม่มีดินเหนียว อ่ะผมไม่มีดินเหนียวประหยัด
แต่ว่าเราแต่ว่าเรา
ผมผมผมจะอย่างเราทำเองเนี่ยเราจะประหยัดค่าปุ๋ยไปประมาณเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเดี๋ยวเรื่อง
แล้วเราเราได้ของแท้เลย
เดี๋ยวเรื่องเรื่องปุ๋ยเดี๋ยวมีโอกาสสอบถามพี่พี่โกอีกครั้ง
อ่า คือคือคิดเอาเองนะคิดเอาเองนะแต่ว่ามันทำแล้วมันได้ผลนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ต้องเสียเวลามันนั่งผสมนั่งอะไรต่าง
ครับ อ่ามันเสียเวลาแต่มันคุ้ม
ๆอ่าอ่าแต่มันก็ได้ฮะมันก็ได้แล้วคือเราต้องการของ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 ใช่ฮะ
อืม ครับ ใช่ เนี่ย
ต้นต้นนี้ก็ดอกเพิ่งเริ่มมาพี่กบดูหน่อยเห็นไหมเริ่มมาเนี่ย
ครับ อืม
เห็นไหมเพราะต้นนี้มาช้าแต่ว่าก็มาแล้วพอแล้วฮะพอแล้ว
ครับ
เพราะต้นนี้ก็ห้าสิบลูกก็พอแล้ว
อืม อืมแล้ว
สี่สิบห้าสิบลูกสี่ห้าห้าสิบลูกก็พอแล้ว
แล้ว ขั้นตอนต่อไปนี้พี่พี่โก ทำอะไรต่อไปบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดกลุ่มแล้วจัดดอกแล้ว
อ่า
แต่งออกเลยฮะเด็ดออกเด็ดทิ้งเลยเนี่ยพี่พี่กบดูดิไม่เด็ดได้ไง
อ่า โห
เนี่ย เนี่ยพี่กบดูเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่กบดูเนี่ยดูดิ
โห
เนี่ยต้องเด็ดออกอ่ะ
โอ้โห
เด็ดเหลือแค่สามช่อพอ
เนี่ยเด็ดทิ้งตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย
นี่เด็ดไปแล้วฮะนี่นี่เด็ดจากยอดลงมาเนี่ยฮะพี่กบเด็ดจากยอดลงมาเด็ดข้างล่างผมเก็บเอง
อืม อืม
ข้างบนผมให้เขาขึ้นปีนเดี๋ยวข้างล่างผมเอง
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องออกเลยพี่กบเอาก็ได้นี่
ครับ
เออ
อืม
ไม่เออได้พี่กบลงเล่นเล่นเองเลยก็ได้เนี่ยนี่นี่ช่อนี่ช่อหนึ่งช่อนี้ช่อช่อนี้ช่อหนึ่งแล้วไล่มานี่ต้องกี่ช่ออ่ะ
เออ ครับ ครับ ใช่ เนี่ย
เหลือเยอะพี่กบนั่นแหละเออพี่กบเล่นเลยฮะ
เออ เออ
ไม่ผิดนะมาใหม่
โอ้เนี่ยต้นนี้ก็
มันมันมาเนี่ยเนี่ยพี่กบดูดอก
ทั้งต้นเลย
พี่กบดูเนี่ยเนี่ยดอกไหลเนี่ย เนี่ยดอกไหลเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่กบมาถ่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
อืม เออ
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยมาอีกแล้ว
โอ้โห
มาอีกแล้วเห็นไหมเต็ดเอาหมดอ่ะ แต่ว่าผมอาจจะเก็บไว้บ้างไว้กินเอง
ครับ
ไว้
โอ้โห โอ้โหมาแบบดีมากเลยแล้วเสมอเนาะคือการโฉบก็ดีตรงที่ว่ามันมาพร้อมกันนะเนาะมาเสมอดี
มัน มันมันมันมีตัวที่เราผมใช้ตัวที่ผมใช้มาปีที่แล้วแล้วมันได้ผลเนี่ยพี่กบไอ้
พี่ใช้เอ่อสารตัวไหนตัวน้ำหรือตัว
ผม ไม่อันอันอันนี้อันนี้บอกบอกชื่อไปเลยเนาะเขาเขาไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ผมบอกว่าผมใช้กลุ่มของโคสโมเซล
เออ ครับ อะไรนะ
คอสโมเซล
เหรอ
ครับคอสโมเซลแพงมาก
สารแพคโคเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โทษไอตัวฉีดบำรุง ดอกให้มีดอกเนี่ยบำรุงต้นให้มีดอกเนี่ย
อ๋อแล้วสารแพคโคอ่ะ
แพงโคก็ใช้ทั่วไปฮะใช้ทั่วไปฮะทั่วไปทั่วไป
อ๋อ ทั่วไปกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั่วไปทั่วไปแต่ว่าตัวนั้นใช้กลุ่มคอสโมเซลกลุ่มคอสโมเซลปีที่แล้วผมใช้ดอกก็มาดีไงปีนี้ก็มาดี
อ๋อ อ๋อ
มาดี คอสโมเซลแล้วก็ใช้ของกลุ่มของกลุ่มของอะไรไอ้บริษัทใหม่ที่เขามาเสนอแล้วก็ผมเขาก็ให้ผมลองใช้ดูนะ
ครับ
ของกลุ่มเขาจ่าฝูงจะฝ่าจ่าฝูงเขาก็แต่ผมใช้รวมของเขากับคอสโมเซลเลยนะ ก็พบว่ามันได้ผลนะมันไปด้วยกันได้
อืม ครับ
แล้วมันก็ได้อย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันเบิ้ลไหมมันมันค่าใช้จ่ายมันเบิ้ลไหมก็เบิ้ลแต่เบิ้ลแล้วเราได้อย่างเงี้ยเราไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งเก๊กซิมมาว่าดอกไม่มาดอกไม่มาไม่ต้องอ่ะพี่จ่ายไปเลย
อืม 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 แล้วพ่นทุกกี่วันครั้งตัวนี้
ผมเจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้งเลย
เจ็ดวันครั้ง
อืม
แล้วพี่กบดูดอกมันก็มาอย่างเงี้ย
ครับมาดี
ใช่ไหม
ใบก็ดีนะ
เด็ดเด็ดทิ้งอีกเกือบ เหลือเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
อ๋อ
เด็ดออกแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเด็ดเด็ดทิ้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่า โอเค ในส่วนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็ต่อไปก็คือมีหน้าที่แต่งดอก <laughs> แล้วก็การให้น้ำก็คือก็จะให้
ก็ คงจะต้องให้ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันนะทุกวันทุกวันให้ทุกวันให้ทุกวันเพราะว่าจะเร่งใบให้มันสมบูรณ์ให้ได้
อืมให้ทุกวันเลย ครับ แล้ว
แล้วเร่งดอกให้มันให้ดอกระยะมะเขือพวงเล็กเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ดอกหอมเนี่ย
อืม
ต้องอัดน้ำให้มันเต็มที่
แล้วก็เรื่องของแมลงเราก็ต้องดูเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเข้ารอบฉีดละเพราะว่า
อ๋อ
บาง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 ต้นมันมีบานบ้าง
มีบานอืม
ครับมันมีเพี้ยไฟหนอนมานะฮะครับผมต้องฉีด
เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นอะไรเงี้ยต้องเอาให้อยู่ก่อน
อ่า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 ต้องเอาให้อยู่ฮะต้องเอาให้อยู่ครับ
สำคัญในเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้ไม่ได้เพี้ยไฟมันกินดอกเละเทะหมดเลย
อืม
นะฮะแล้วหนอนมันก็ เพราะว่าดอกดอกเรามันหนาพี่กบ
ครับ
เป็นที่ชอบหนอนมันชอบซ่อนอยู่อย่างดีเลยครับผม
อืม ก็ในส่วนล็อกนี้แปลงนี้ก็ขอยุติประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณพี่โกมากๆ เดี๋ยวนะฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยวนะพี่กบผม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 ไม่ใช่เซียนไม่ใช่คนเก่งทำสวนนะเพียงแต่อย่างที่ผมเรียนพี่กบว่าอยู่กับมันตลอดเวลาอยู่ทุกวัน
มีอะไรฝาก ครับ
อยู่ตลอดเวลาแล้วเฝ้ามองมัน
อืม
เฝ้ามองมันแล้วก็ คิดว่าวันนี้เอาทำอะไรกับมันพรุ่งนี้จะทำอะไรกับมัน
อืม
มันเกิดอาการอะไรขึ้นมาเราจะทำอะไรกับมัน
อ่า
นะฮะแล้วก็สู้กับมันตลอดพลิกกับมันตลอดเพราะว่าณวันนี้มันว่ากันถอดช็อตต่อช็อตเลยมันมันใช้
ครับ อืม
format เดิมไม่ได้แล้วทำสวน
อืม
อากาศมันไม่เหมือนเดิมพี่ พี่อะท้องฟ้าไอ้ไอ้ชั้นบรรยากาศมันโดนทำลายหมดแล้วแดดเปรี้ยงมาก
ครับ
นะฮะดูพี่ดูนะตอนนี้หน้าหน้าหนาวจริงแต่แดดเปรี้ยงจัดเลยร้อนจัดเลยคืออุณหภูมิมันเหมือนเย็นสบายนะแต่จริงๆมันร้อนจัด
แล้ว เปรี้ยงร้อนมากจัดมาก ร้อนจัด
มันยูเขาเรียก ยู วี มันค่า ยู วี มันสูงมาก
สูง
สูงมากเพราะว่าชั้นชั้นบรรยากาศมันนิ่ง
และ แล้วของพี่เรื่องน้ำเป็นห่วงไหมฮะ ปีนี้
ผม ปกติแปลงนี้พูดถึงมันอยู่เชิงเขาเนาะ
ครับ
แน่นอนมีปัญหาเรื่องน้ำเนาะถ้าพอหลุดจากหน้าฝนไปแล้วน้ำก็เริ่มลดลงหน้าฝนนี่เต็มบ่ออยู่แล้วน้ำจากเขา
อืม อืม
ตอนนี้เดินเดินเดินน้ำดิบมาจากคลองเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับเดินละเตรียมรอไฟฟ้ามาปุ๊บก็ทำงานเลยเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องน้ำจบเลย
อืม แล้วส่วนแปลงที่อายุสามปีสี่ปีตอนนี้อีกประมาณเยอะไหม
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าเริ่ม
ปีหน้าครับ
จำนวนประมาณเท่าไหร่ที่ของพี่ที่เตรียมจะทำปีหน้ากี่ต้นนะ
เอ่อน่าจะอยู่ประมาณสัก หกร้อยโคก
โอ้โห
หกร้อยโคกที่จะครบสี่ปีครึ่ง
ครับ แล้วเห็นบอกว่าพี่ทำเรื่องเบญจพรรณไว้หลายสายพันธุ์ด้วย
ใช่ใช่ผมมีเกือบสี่สิบสายพันธุ์
อ๋อ เดี๋ยวไว้มีโอกาสพี่กบขอนะพาชมเรื่องเบญจพรรณ
ครับ อัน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 นั้นไว้ไว้ไว้ชิม
เดี๋ยวคุยเรื่อง
ไว้ชิมกันเองไว้กินกันเองเพราะว่าอย่างเบญจพรรณก็คงจะขายลำบากเนาะเพราะว่ามันอย่างเงี้ยเบญจพรรณมันต้องกินแก่จัด
ครับ ครับ อืม
พอแก่จัดปุ๊บเนี่ยมันสุกเร็ว
อืม
พอมันสุกเร็วปุ๊บเนี่ยการจำหน่ายการขายมันยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นไว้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 แจกกับ
อืม
ผู้ใหญ่เพื่อนฝูง
ครับ
ที่ที่ที่รักที่นับถือกัน
อ๋อ สี่ห้าสิบสายพันธุ์เลย
ใช่ใช่ก็แจกเป็นเข่งไงเวลาแจก
ตอนนี้ได้ผลผลิตหรือยัง
ยังยังยัง
อ๋อ
ปีหน้าได้
ปีหน้าได้
ครับเวลาแจกแจกเป็นเข่งไงพี่เพราะว่าเข่งหนึ่งมีห้าสายพันธุ์หกสายพันธุ์เจ็ดสายพันธุ์แปดสายพันธุ์
อ๋อ โอ
ก็ต้องให้กันอย่างนั้นไง
้เพื่อนๆใครที่
แล้วให้ให้ชิมชิมกันนะว่าลองชิมนี่ดูสิไม่ชอบปีหน้าไม่ต้องเอาเออ
<laughs> อ่า โอเค
เอาบอกพันธุ์นี้ไม่ต้องเอามาให้แล้วนะครับผมแต่หมอนทองนี่มันพื้นพื้นมันมีอยู่แล้วหมอนทอง
ครับขอบคุณมาก เดี๋ยวฝากติดตามนะ เดี๋ยวผมจะทำเอ่อแปลงหลายสายพันธุ์และแปลงอื่นของพี่โกต่อไปด้วยเนาะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยขอบคุณพี่โกมากสำหรับวันนี้
<laughs> ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะพี่กบเช่นกันฮะขอบคุณนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ